ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับวันนี้พบผมเช่นเคยครับนกอบครับผมก็วันนี้ ได้มีโอกาสมาคลองเปรมครับวันนี้มาสายหน่อยนะเก้าโมงแล้วเนี่ย โอ้โห เก้าโมงสี่สิบสี่ผมมาถึงประมาณเก้าโมงครึ่งแหละผมลงเบ็ดชุดแรกไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้กะว่าจะมาลองดูโซนหน้าบ้านส้มซะหน่อย เมื่อกี้ขี่รถขึ้นไปดูโอ้โห นานานักตกปลาเต็มเลยครับโอ้โห ก็เลยวกกลับลงมาทางลงปูนจุดที่ผมลงเนี่ยจะเป็นตรง ศาลารอรถโดยสารก่อนที่จะถึงเนี่ยตรงแยกเข้าหน้าโรงปูนนะก่อนที่จะถึงโรงปูนเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีบริษัทสีขาวๆอยู่ผมเห็นตรงนี้มันร่มดีแล้วหมายตรงเนี้ยจะเป็นเวิ้งกอไผ่สวยก็เลยลองดูและน้ำตรงนี้เหมือนจะน้ำดีนะ ลงไปชุดแรกเนี่ยถือว่ามีอาการแล้วเริ่มมีปลานิลปลาอะไรมากินแล้วปลาตะเพียนมากินแล้วเนี่ยอันนี้ก็ตอดสองคันเลยน่าจะเป็นแว้นๆครับก็เดี๋ยววันนี้ไปลุ้นกันว่าการมาครั้งเปรมของเปรมของผมครั้งนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าไม่ได้ตกปลานานแล้วครับไปตกแต่กุ้งก็ช่วงนี้ตกกุ้งอ่าแม่น้ำบางปะกงน้ำมันเยอะแล้วอีกอย่างน้ำคลองมันเยอะครับน้ำคลองมันดำโซนฝั่งฝั่งทางนู้นอะคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่อะมันมันมันดำผมก็เลยมาคลองเปรมเห็นว่ามีน้านะบอกว่าคลองเปรมน้ำดีเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับนี่หน้าหมายของผมประมาณนี้เลย นี่ฝั่งนู้นนะครับมันเป็นกอไผ่อะนะกอไผ่แจ่มเลยแต่เบ็ดอะมันอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะเพราะว่าผมเอาลงไปข้างล่างเพราะว่าข้างบนมันจะติดกิ่งต้นคูณครับ เดี๋ยวมันมีอาการอยู่สองคันเดี๋ยวไปลุ้นกันเลย ปลากินครับ เอาละครับตะเพียนมาแล้ว สองแต้มแล้วนี่ สงสัยจะมาเล่นตะเพียนละงานเนี่ย เหมือนปลากินคันที่สองครับมีอาการอีกแล้ว มาแล้วจ้า อ่าปลานิลมาแล้วครับนี่ ก็สายแดดเดียวเลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆหลุมนี้น่าจะสวยหลุมนี้ เหมือนปลากินอีกคัน แพ้ครับโอ้โหนินไซส์แดดเดียวเลย โอ้โห เอาคันหนึ่งขึ้นมากินอีกคันหนึ่งโหตาย แต้มครับ ปลานิลไซส์แว้นเลยพวกนี้ แล้วครับลงปุ๊บกินปั๊บโอ้โห โอ้โห นี่ ครับนี่ มาทีละสองแต้มโอ้โห แต้มครับ ปลานิลไซส์แว้นเลยพวกนี้ ดึงคันไหลดีจัง เรียนตัวสวยเลยครับนี่ ขาวจั๊วะ คันร่วง โอ้คันเกือบร่วง แรงเกิน ดูดิครับโอ้โหคันเกือบร่วงน้ำเมื่อกี้ โอ้ดีนะหันไปมองทันเมื่อกี้ โอ้โห อืม อืม โอ้ใสสวยเลยครับคันเกือบร่วงน้ำเมื่อกี้ คันกลางเหมือนจะกินด้วยนะ ตัวนี้ตัวสวยเลยครับ ตัวนี้ตัวสวย นี่ โอ้ตัวนี้ตัวสวยกว่าเดี๋ยวตัวดูตัวดูตัวนี้ก่อน โอ้ โคตรขันแรงเลยตัวนี้ น้ำเลยตัวนี้ ผมไม่ชมเลย ตัวนี้ตัวสวยครับโอ้โหส่วนตัวนั้นอะ ตัวไซแวน ไปครับสวย ก็ตอนนี้ก็เหยื่อหมดแล้ว ชุดสุดท้ายแล้วก็ไอ้ชุดนี้ก็คันนี้ก็น่าจะเก็บไปด้วยเลย ก็เหมือนกับจะมีเมฆฝนกำลังจะมาครับเพราะว่าลมแรงมากตอนนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีก อีกแต้มครับสวยๆเหมือนจะกินนะคันริมก็จะกินนะ เดี๋ยวเช็คคันริมอีกคัน ตะเพียนเล็กครับ ตัวนี้เล็กเกิน ก็เดี๋ยวคงต้องเก็บเบ็ดแล้วครับเดี๋ยวเอาผลงานขึ้นมาให้ชมนะครับเดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นแล้วกันเดี๋ยวผมเอายกมาจากตรงนี้นะเดี๋ยวยกขึ้นมาให้ชมว่าวันนี้ผมได้ผลงานมากน้อยแค่ไหน เนี่ยครับขยะอยู่ข้างล่างเยอะมากเลยโอ้โห ก็นี่คือผลงานของเราครับผมนี่ก็ วันนี้อาจจะ มีเวลาไม่มากนะเพราะว่าผมมาสายเพราะว่าผมมาเก้าโมง ครึ่งก็มาถึงนี่ก็ลงเบ็ดก็เก้าโมงครึ่งก็เกือบสิบโมงพอดีก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับเพราะว่า ฝนฟ้าอากาศดูท่าไม่เป็นใจก็วันนี้ ถือว่ารอดเฮลเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนฝากกดไลค์กด subscribe ช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับ นี่ผลงาน ครับมาดูผลงาน เล็กๆของเรา นี่ครับ พอได้ทอดพอได้กับข้าว